สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาฟาร์มการ์ดเวทกันนะครับ ซึ่งผมก็สะสมพิซซ่าได้อยู่ที่ 412 นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า พิซซ่า 412 จะได้การ์ดเวทดีๆอะไรบ้างนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มฟาร์มการ์ดเวทกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อ ก่อนที่จะไปฟาร์มการ์ดเวท ผมก็ยังฟาร์มการ์ดของเวอร์จิลเหมือนเดิมนะฮะใบที่ผมอยากได้เนี่ยจะเป็นใบที่2กับใบที่4นะฮะเนี่ย ใบที่2ก็อยากได้โบนัสฟื้นฟูมากกว่า 9% นะครับแล้วก็ ใบที่4เนี่ยผมอยากได้ออฟหลักเป็นเพิ่ม Critical Damage นะฮะ แต่ต้องมานั่งพ่วงโบนัสฟื้นฟูแบบเกิน 27% อีก ก็น่าจะยากอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ไหมนะฮะ ดวงล้วนๆเลยนะครับสำหรับการฟาร์มการ์ดเวทเนี่ย ถ้าเกิดดวงดีก็ได้ออฟดีได้ออฟไวนะครับ ถ้าดวงซวยก็ต้องใช้ความพยายามหน่อย หลังจากที่ผมทำฟื้นฟูมากกว่า
You think you stand a chance?
50%
Too late.
ก็กด skill ตวัดดาบกับไอเนี่ย ดาบมายาทะลวงเนี่ยสลับกันแบบนี้ได้แบบชิวๆเลยนะฮะ พอค่าฟื้นฟูมานามันเกิน เท่าไหร่อะเกิน70อะโอ้โหแบบ มันมาก มา ใบแรกเรามาดูเลยว่าอะไร ใบที่4คิ ใบนี้ทิ้งนะครับ เริ่มมาออฟหลักก็เป็นเพิ่ม HP เปอร์เซ็นต์ละ เวอร์จิล หลอดสายฟ้ากับเวอร์จิลมิติเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับก็คือเน้น อะไรอะเน้นฟื้นฟูมานานะฮะ โอ้อันนี้ทิ้ง อันนี้โอ้อันนี้ทิ้งนะครับอันที่3เป็นเปอร์เซ็นต์ป้องกัน อันที่4 HP ทิ้ง บางคนหมดการ์ดเวทไปเป็นพันต่อ เป็นพันแบบต่อรอบเนี่ย การ์ดเวทดีๆก็ไม่ออกก็มีนะฮะอยู่ที่ดวงล้วนๆจริงๆ
Stay where you are. Stand aside.
นอกจากโหมดมายา แดนรูวิญญาณร้ายนะฮะก็เนี่ยถ้าเกิดเรามีค่ามานา ฟื้นฟูมานาที่สูงพอเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรากด
Play on.
skill ตวัดดาบสลับกับ ไอ้ดาบพุ่งเนี่ยได้เรื่อยๆเหมือนในโหมดนั้นเลย ไปที่3โอ้โหไปที่3ผมสวยอยู่แล้วด้วย ไปที่3สวยอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดไม่ใช่คิดอัตราคีก็น่าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าใบที่3ผมได้อัตราคี 23.9% เฮ้ยโอเคโชคดีขั้นสุดสวยได้การ์ดเยอะ ใบแรกใบที่4โอ้โห HP ใบที่2พลูโตโอ้โหพลูโตเป็นค่าป้องกันแต่ออฟลองอะสวยนะฮะเพิ่มอัตราคีกับเพิ่ม critical damage แล้วก็สุดท้ายเป็นป้องกันเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสวยอยู่ โอ้โหอันนี้ มาเสียที่พลังโจมตีธรรมดานะครับ ใบที่3อันนี้ก็ พอได้ โอ้อันนี้ทิ้งเลย อันนี้ก็พอได้นะครับ อันนี้ทิ้ง เฮ้ยใบที่3โอ้โห critical damage มาออกอันนี้ แต่มีออฟเขียวติดมาด้วย ทำไมมันไม่ออกไปที่4แล้วมีอัตราคีด้วยโอ้โหเสียดาย อ๋ออันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะ ออฟเขียว เกือบละเกือบจะโชคดีขั้นสุดตามที่มันบอกนะฮะ
Stay where you are. You think you stand a chance? Too late.
ลุย เห็นเขามานามันฟื้นฟูทันนะครับแต่ถ้าเกิดได้มากกว่า70เนี่ยน่าจะดีกว่านี้ ตอนนี้ฟื้นฟูผมมัน 76% นะผมอยากได้แบบ 20% สัก4ใบครับ 80% ไปเลย อัตรา critical เรียบร้อยทิ้งฮะ เน่า
Stay where you are. Stand aside.
ไอ้บอสมอนตัวนี้ก็ชอบ วาร์ปไปไกลนึง
Scum. So slow. Scum.
นี่ขนาด 70% ผมยังกดได้รัวอยู่นะ 76% เฮ้ย โอ้โห ใบที่2ที่ต้องการ แต่ออฟรองห่วยนะครับ ออฟเขียวมา2อันเลย ทิ้ง เหมือนเดิม โชคดีขั้นสุด อยากได้โชคดีขั้นสุดบ่อยๆนะขี้เกียจเล่น
Stay where you are. You think you stand a chance? Too late. So slow. Die. So slow.
เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่า ไอ การกด skill ตวัดดาบสลับกันไปไอ้อันที่3อัตรา crit โอ้โห เรียบร้อยฮะ ทิ้ง ออฟเขียว ตอนแรกผมก็นึกว่าไอตัว โหมดไอเนี้ยโหมดแดนลงของกิวอะ จะทำให้ตวัดดาบแบบไม่มี cooldown ได้แค่อันเดียวไม่ใช่นะ ถ้าเกิดค่าฟื้นฟู mana เรามากพอนะครับ เราก็สามารถทำได้แบบในที่อยู่ในโหมดแดนลงวิญญาณร้ายเลยนะครับ ทิ้งนะฮะ ออฟหลักเป็นค่าป้องกัน โอ้โห damage ธาตุสายฟ้า โบนัสฟื้นฟู 9.6 แต่อันสุดท้ายเนี่ยเป็นออฟเขียวนะฮะ เดี๋ยวจะไปลองสุ่มออฟดูก่อนว่ามันได้ออฟอะไรนะครับ อันนี้ใบที่3 damage ทั้งหมด โอ้อันนี้ไม่ค่อยสวย เพราะว่ามีป้องกันกับ HP ที่เป็นออฟเขียวด้วย ใบที่3
Stay where you are. Stand aside. Scum.
ขี้เกียจไปตามมัน เอาใกล้ๆก่อน
Scum. So slow. Scum.
เรียบร้อย ใบที่3อีกแล้ว ขอใบที่4ทิ้ง เดี๋ยวลอง ทำ ออฟใบที่3ซะหน่อย อยากจะรู้ว่าจะได้เท่าไหร่ เอ๊ะ ใบที่4สิ อยากจะรู้ว่าไอ้ฟื้นฟูมานาจะได้เท่าไหร่นะฮะ มาดูกันหน่อย ใบนี้ นี่ไง มันไม่มีออฟฟื้นฟูมานาผมพูดผิด อ๋อ มี พูดถูกแล้ว มึนเอง โอเค อันไหนไม่สวยก็ให้มันกินกันไปก่อน ได้แล้วนะครับ ซิมสเตตัส ขอ critical damage ก็ได้ โอ้โห ป้องกันเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ทิ้งครับ เรียบร้อยเลย ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์ ไป มาต่อ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้ว 200 บางวันตอนที่ผมฟาร์มการ์ดเวทเนี่ย ผมก็ถึงขั้นซื้อพิซซ่าต่อวัน 3 ครั้งเลยนะ
You stand a chance.
เพื่อที่จะเอาพิซซ่ามาฟาร์มการ์ดเวทเฉย อีเวนต์วียังไม่ได้ ผมยังไม่ได้แตะสักด่านเลย อีเวนต์วี เอาพิซซ่ามาฟาร์มการ์ดเวทอย่างเดียวเลย น่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่มีตัววีด้วยแหละ ก็เลยเฉยๆกับ อีเวนต์วีนะฮะ โอ้ น้ำแข็งใบที่1 โอ้ มีออฟเขียว อันสุดท้ายเรียบร้อยฮะ ทิ้ง ไออัตราการ drop ออฟเขียวก็เยอะเยอะเหลือเกิน ติดมาแทบเกือบจะทุกใบ
Stay where you are. Stand aside. Scum. Scum.
เรียบร้อยฮะ กดแค่ตวัดดาบกับดาบมายาทะลวงสลับกันแค่นี้เลย โอ้โหน้ำแข็งอีกแล้ว โอ้ทิ้งครับห่วย วันนี้ขอสวยๆสักใบใบที่2ก็ได้อยากได้ใบที่2เนี่ยได้เพิ่มฟื้นฟูเยอะๆหน่อย วันนี้หวังใบที่2มากสุดนะเพราะใบที่2ฟื้นฟูแค่ 9% เองอยากได้มากกว่านั้น อันนี้ไม่ค่อยสวยนะทิ้ง เฮ้ยอันนี้สวยอยู่อัตราคีกับโบนัสฟื้นฟูสวยอยู่นะแฟนทอมด้วย แล้วก็มี ออฟหลักบรรทัดที่2ด้วยลด damage ที่ได้รับนะครับถึงแม้ว่าออฟสุดท้ายมันจะเป็นแนวออฟเขียวพลังโจมตี21ก็อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับไปลุ้นตอนทำออฟสุดท้ายนะว่าได้ออฟอะไรนะครับ สวยอยู่สวยอยู่ โอ้อันนี้ห่วยมา ป้องกันมา2เลย อ๋ออันนี้ก็ห่วยนะฮะออฟเขียว นี่ก็โอ้โห HP มา2เลย โอ้โหเนี่ยเห็นไหม HP มาเขียวอีกแล้วเขียวอีเลย เหลืออีก5ประมาณ5 6 7ประมาณอีก7ตานะครับ
Stay where you are. Stand aside.
อีก7ตาจะได้ออฟอะไรสวยๆไหม บางทีออฟสวยๆก็ดันไปอยู่ใบอื่นนะฮะไม่ใช่นีโน
So slow.
โอ้โหใบที่2เอ้ยใบที่2ฟื้นฟูมานะ อัตราคีโอ้ยอันนี้ก็พอได้อยู่นะครับมีอัตราคี ขอทำเลยแล้วกัน อยากรู้ว่าจะได้ ออฟฟื้นฟูหรือเปล่า ที่ทำเลยไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันหายากนะครับ ไปอันนี้ ได้5พอดีเลย อัตราคีฟื้นฟูโอ้โหป้องกันเขียวอีเลยครับ เรียบร้อย เนี่ยความยากมันก็มาอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคือตอนทำออฟเนี่ย ออฟมันชอบออกเป็นออฟเขียว อ๋อโชคดีก็ยังดีฮะไม่ต้องเล่น โอ้อันนี้ก็เกือบสวยอันสุดท้ายดันเป็นออฟธรรมดา โอ้โห ถ้าอันนี้ โอ้อันนี้ก็ มีค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์กับ HP ติดมาแต่ก็ยังดีตรงที่มันเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีฟื้นฟู โหแล้วออฟใบที่4ของผมนี่ฟื้นฟูเยอะด้วย 27% คือเยอะสุดของ ID ผมแล้ว แต่ผมเห็นมีสมาชิกท่านอื่นเนี่ยได้เยอะกว่านี้อีกนะแบบโหเห็นละอิดเลยเกือบ 40% 30 น่าจะ 37% ได้มั้งฮะ อิจฉาเบาๆ
Scum. So slow.
อยากได้แบบนั้นบ้างขอแบบ 40% สัก3ใบก็พอ ผมว่าถ้าเกิด 40% 3ใบนะ 120% เนี่ย หลอดสายฟ้ากับจิวมิติเนี่ย กด skill เพลินอะ ใบที่2อิตราฟื้นฟู อัตราคีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่นะอันนี้ เดี๋ยว ขอลองเลยแล้วกัน เซียนผมอยาก เปลี่ยนใบที่2มาก จริง อ่ะถูกเงี้ยใบนี้ถูกละ อยากเปลี่ยนมากเลย อ่ะนี่เลเวล5อัตราคี ฟื้นฟู โอ้โห damage ธาตุสายฟ้า โอเคตามนั้น เฮ้ยการ์ดเวทจ๋า โอ้จัดมา ใบที่2กับใบที่4ตอนนี้อัตรา critical ผมเนี่ยมัน 50% แล้ว มันอยู่ในระดับที่ มีโอกาสติดคีสูงแล้วล่ะ เหลือแต่ใบที่4ที่ต้องการเป็น critical damage
So slow. Scum. Die.
โอ้โห น้ำแข็งนะครับ โอ้โห ห่วยด้วย ห่วยทั้งใบ เหลืออีก4อีก3ครั้ง
Stay where you are. Stand aside.
กด skill รัวไป เพลินแล้วฮะบอกเลยว่าเพลิน
So slow.
รอบนี้ mana ฟื้นฟูไม่ทันนะฮะ เลยต้องกด ulti ผมว่าถ้าเกิดเกิน 80อะผมว่าน่าฟื้นฟูทันไอ้ใบที่2ฟื้นฟู โอ้โห อย่างห่วย โอเค อีก2ครั้ง เอ้ย โชคดีขั้นสุดปะโถเอ้ย
Stay where you are. You think you stand a chance?
โชคดีขั้นสุดทำไมไม่ได้
Scum.
ตั้งแต่ผมเอาตัวหลอดสายฟ้ามาเล่นเนี่ย ผมก็ปรับแผนผัง skill ให้ไอตวัดดาบกับดาบมายาจะลวงอยู่ใกล้กันนะ เวลากดสลับได้ง่ายๆนะ โอ้โหใบที่3โอ้โหห่วยด้วย ไม่น่าทำเลย มาอีก2ครั้งสุดท้ายครับ สำหรับรอบนี้ นี่โชคดีมาแล้ว ถ้าได้โชคดีขั้นสุดจะโอเคกว่านี้ ใบที่1นีมานธาตุสายฟ้าป้องกัน HP เปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้ก็ห่วย โอ้อันนี้ก็ห่วยนะ ออฟเขียว2อันเลย วันนี้เกลือ สุ่มการ์ดเวทเกลือเกลือกัน
Stay where you are. Stand aside. Scum. Die. So
เรียบร้อย เฮ้ยใบที่4อัด critical damage โอ้โห damage ธาตุสายฟ้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ติดมาด้วยอันสุดท้ายคือออฟเขียวนะครับ ไหนๆก็ได้ไอ้นี่มาแล้วลองไปดูหน่อย โอ้โห อันนี้ออฟเขียวปีเลย ลองดูสิ เดี๋ยวเผื่อจะได้ ออฟฟื้นฟู ที่มากกว่า 27% นะฮะ ออฟฟื้นฟู โอ้ย ไม่ใช่ จบเลย เดี๋ยวมาดูออฟก่อน ว่ามีใบไหนน่าทำอีกนะฮะนี่ไง Critical Damage อ่ะ เดี๋ยวผมลองทำใบนี้เพิ่มอีกสักใบหนึ่ง Critical Damage 6.4 เดี๋ยว5โอเค อันนี้ แล้วก็ต่อด้วย น้ำยา โอเค ฟื้นฟูมาหน้า damage ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยไป ใบแรก เดี๋ยว อ๋อ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ใบที่1หมดแล้ว นี่ อันนี้ใบที่4จึ๊บ damage สายฟ้ากับอัตราคีไอ้ใบนี้ก็น่าทำอยู่เหมือนกันนะเนี่ย damage สายฟ้าเพิ่มขึ้นกับอัตราคีแต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมน่าจะอยากได้แค่ไอ้นี่นะ Critical Damage แหละอ่ะ ลองทำเผื่อไว้ก่อน ลองดูฟื้นฟู โอ้โห ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ได้มาเรียบร้อยอีก1ใบต่อมามาดูใบที่2กันต่อ Critical Damage 18% แต่ว่าอันนี้ได้อัตราคี 9% ก็เลยใช้อันนี้แทน ถ้าเกิดการ์ดที่ผมใส่อยู่เนี่ย ออฟสุดท้ายไม่ใช่ออฟเขียวนะ เป็นออฟเพิ่ม Critical Damage นะ โห สวยเลยใบเนี้ย บอกเลยว่าโคตรสวย ใบที่2 โอเค ใบที่2หมดแล้วไม่มี ต่อมาดูใบที่3กันใบที่3 ของตัวอื่นช่างมัน เราเน้นที่เวอร์จิลเป็นหลักก่อน อันนี้ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ใบที่3มันไม่ใช่ ผมต้องหาไอ้อัตราคี Critical Damage เอ๊ะ ผมลองทำใบนี้เล่นๆดีกว่า ดูซิว่าจะได้ออฟอะไร ฟื้นฟูไหม โอ้โห ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียบร้อย ใบที่3หมดแล้ว เพื่อใบที่4ต่อ ต่อใบที่4ไม่มีนะครับ เรียบร้อยครับ หมดเกลี้ยง รอบนี้เกลือ อันนี้คือค่า status ของตัวหลอดสายฟ้าของผมนะครับ จะเห็นว่าผมจะเน้นไปที่ค่าอัตรา Critical 50% เลยนะครับ แล้วก็ Critical Damage ตอนนี้แค่ 62 ถ้าเกิดผมได้การ์ดใบที่ 4 ออฟหลักเนี่ยเป็นเพิ่ม Critical Damage เนี่ยอีก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเกือบ 100% นะครับ แล้วเดี๋ยวหาไอ้พวกออฟรองที่มีเพิ่ม Critical Damage ให้มันขึ้น 100 นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับค่า status ของผมนะฮะ ตอนนี้การ์ดเวทผมก็ประมาณนี้ ใบที่2อยากเปลี่ยนแน่ๆนะครับ เพราะว่าฟื้นฟูมันแค่ 9% อยากจะได้สัก 19-20% ขึ้นไปนะฮะ สำหรับการฟาร์มการ์ดเวทในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เราก็มาเดินลูกเต๋าต่อกันอีกนิดนึงนะฮะ ผมมีลูกเต๋าอยู่ 14 ลูกไป รันกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับ โอ้โห รอบนี้ไม่ค่อยดีแฮะ ได้แต้มน้อยตลอดเลย ขอ1 โอ้โห ตอนนี้มันเป็น2แล้ว มันไม่ใช่8นะครับ ก็ยังดีเอ้ได้อยู่นะ แต้มเยอะแล้วนะฮะ เอ้ช่วงนี้ได้แต้มรัวๆเลยแฮะ ตอนไหนที่ได้ โอ้โห ได้เพชรรัวๆผมก็ลงแต่เพชรอย่างเดียวเลยนะ สุดท้าย 5 6 โอ้สวยครับแบบนี้ได้รวดๆอย่างนี้เลย โอ้อันนี้ถือว่าสวย โอเค <laughs> โชคดี ได้ตั๋ว สุ่มตู้อาวุธอีก4ใบนะครับ สำหรับ คลิปในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆที่ยังฟาร์มการ์ดเวทอยู่ ฟาร์มออกง่ายๆนะครับได้ออฟดีๆตามที่ใจต้องการเลยนะครับ ส่วนใครที่ยัง ได้แบบไม่ถูกใจก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะครับกว่าผมจะได้ดีแบบนี้เนี่ยผมก็ โอ้โหใช้เวลาไปเยอะเหมือนกันนะใช้วีซ่าไปเยอะมากนะครับ รายละเอียดก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เล่นให้ดูเฉยๆนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปฟาร์มการ์ดเวทในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ